หมาตัวนี้เนี่ยยืนเห่านะ ถ้าสมมติว่าคนไม่รู้ก็นึกว่ามันจะเรียกให้ช่วย เพราะว่ามันคงลงจาก บริเวณนั้นไม่ได้ แต่หารู้ไหมว่า หมาพวกนี้ ปีนหน้าผาเก่งมาก และตรงจุดนี้เนี่ยผมเรียกว่าโค้งหมาอมตะ ใครเคย มาที่จุดชมวิวของ ทางขึ้นดอยสุเทพเนี่ย คงจะ เห็น ว่ามักจะมีหมา อยู่บริเวณนี้เป็นประจำนะ อย่างน้อยก็สองตัว ที่ผมเรียกว่าโค้งหมาอมตะเพราะว่า ผมไม่เคยเห็น ครั้งไหนที่ผมมาแล้วไม่มีหมาตรงจุดนี้เลย เหมือนกับว่ามันเป็นอมตะ และจุดที่มันนั่งนั้นเป็นจุดที่หมิ่นเหม่มาก เสี่ยงต่อการถูกรถชน แต่มันก็ยังรอดมาได้ตลอด อย่างไอ้ตัวเนี้ยนั่งกลางถนนเลย ชิลมากกลางสายฝน เดี๋ยวจะเห็นนะว่าเวลา รถผ่านมาผ่านไปเป็นยังไง ตอนนี้ก็ รถยังไม่ค่อยเยอะ คือรถเนี่ย ต้องเป็นฝ่ายที่ หลบมัน เห็นไหม นี่แหละ ที่มาของ โค้งหมาอมตะ อ่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะมีรถผ่านมาอีก เป็นจุดที่อันตรายนะ แต่หมาก็ยังอยู่ได้เสมอ ดูนะว่าจะรอดไหม รอดนะ อืม จากตีนดอยมาตรงจุดนี้ก็ใช้เวลาประมาณ แปดนาที ถ้าขับแบบเรื่อยๆความเร็วแบบประมาณ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วนั่นก็จะเป็น ศาลาชมวิวเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือทางขึ้นโค้งหมาอมตะนะ ก็ อย่างที่บอกไปนะ เป็นทางที่ ค่อนข้างจะลาดชันแล้วก็ เลี้ยวโค้งด้วย แต่หมายังอยู่ได้ สมีโก้ สมีโก้ สมีโก้